สะพานตั้นเจียงที่พาดผ่านแม่น้ำตั้นสุยช่วงเขตปาหลีกับตั้นสุยนครนิวไทเป ส่วนที่อยู่ในเขตปาหลีสร้างแล้วเสร็จลง คาดจะเปิดใช้งานอย่างช้าที่สุดคืนวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
原来的台六一往北是断链的，那这一次的通车，我们往北推到八里一交流道，多了四点七公里，啊，多了四点七公里。同样的，这个台六四这里有专用的往北上下匝道，可以去接十三行博物馆整个文化园区。
ตัวสะพานตั้นเจียงมีกำหนดก่อสร้างแล้วเสร็จลงในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจะช่วยให้สามารถย่นเวลาเดินทางข้ามแม่น้ำตั้นสุยได้มากทีเดียว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเกิดเหตุแผ่นดินไหวระดับ หกจุดห้า จุดศูนย์กลางอยู่ใต้ดินลึก หกสิบหกจุดแปด กิโลเมตร ที่ตำบลหนานเอ้าเมืองอีหลาน สั่นสะเทือนทั่วไต้หวันกรมอุตุนิยมวิทยาไต้หวันวิเคราะห์ว่าเป็นแผ่นดินไหวในเขตมุดตัวของเปลือกโลกที่ตำบลหนานเอ้ารุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี และรุนแรงที่สุดในปีนี้
以末对地震的特性就是它的释放能量很快，三天内啊，应该还可能啊，不排除哈有规模四点零以上的余震发生。
ศูนย์พยากรณ์แผ่นดินไหวเปิดเผยว่าปีนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ระดับ หก ขึ้นไป สี่ ครั้งแล้ว อีก สาม ครั้งประกอบด้วยเดือนกุมภาพันธ์เกิดแผ่นดินไหวระดับ หกจุดสอง ที่นอกชายฝั่งเมืองอีหลาน เดือนเมษายนที่ตำบลโซ่ฟงเมืองฮวาเลียระดับ หกจุดสอง เดือนสิงหาคมที่นอกชายฝั่งเมืองอีหลานระดับ หก หลังแผ่นดินไหวครั้งแรกในเวลา สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีของวันอาทิตย์แล้ว อีกหนึ่งนาทีต่อมาก็เกิดแผ่นดินไหวอีกระดับ ห้าจุดสี่ ที่ตำบลต้าถง อาจเป็นเพราะไปกระตุ้นให้แผ่นเปลือกโลกใกล้เคียงเกิดการเคลื่อนตัว นักธรณีวิทยาเผยว่าอาจเกิด after shock และนำไปสู่การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก ในช่วงนี้ประชาชนต้องเพิ่มความระมัดระวัง นี่คือภาพที่บันทึกได้ขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่เขตโซ่ฟงเมืองฮวาเหลียน ซึ่งวัดแรงสั่นสะเทือนได้ระดับ สี่ นับว่ารุนแรงมาก รถยนต์ของชาวบ้านที่จอดอยู่ก็เด้งขึ้นลงตามแรงสั่นสะเทือน อย่างไรก็ดีพบความเสียหายเล็กน้อยที่ถนนสู่ฮวากิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด รถยนต์คันหนึ่งถูกหินหล่นทับ เดชะบุญไม่มีคนได้รับบาดเจ็บและที่ทางหลวงหมายเลขท้าย เจ็ด กิโลเมตรที่ หกสิบหก ในตำบลต้าถงเมืองอีหลาน มีต้นไม้หักโค่น มีป้ายร้านที่ตำบลเจียวซีร่วงหล่นลงมา แผ่นดินไหวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อรถไฟความเร็วสูง การรถไฟ รถไฟฟ้าไทเป และรถไฟสายสนามบิน ขบวนรถไฟของการรถไฟไต้หวันล่าช้าไป สิบ ขบวน กระทบผู้โดยสาร หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าคน รถไฟฟ้าไทเป และรถไฟความเร็วสูง หยุดเดินรถชั่วคราว นี่คือการไลฟ์สดแสดงธรรมของพระมหาสมปองตาลปุตโตและพระมหาไพรวันวรวันโนที่ใช้คำพูดง่ายๆตลกขบขันทำให้ผู้ชมได้หัวเราะกันอย่างสนุกสนานตลอดรายการและส่งผลให้พระสงฆ์ทั้งสองรูปนี้กลายเป็นเน็ตไอดอลไปโดยปริยาย
อาตมายังถือว่าธรรมะของพระเจ้าไม่เอาแต่ว่ารูปแบบอะมันเอามาก <laughs> คือวิธีการของคนที่จะเอาธรรมะไป ไปสื่อสารกับคนมันไม่ได้แต่คุณไปยึดรูปแบบมากเธอจะเทศต้องขึ้นเทศนั่งสงบก็ได้ก็ได้กับคนกลุ่มหนึ่งก็คนสูงอายุไป แล้วถามว่าศาสนามันจะอยู่กับใครล่ะมันอยู่กับคนรุ่นก่อนได้รุ่นเดียวเหรอไม่คนรุ่นก่อนสุดท้ายก็จะล้มหายตายจากไปแล้วถ้าเราไม่เอาดึงคนรุ่นใหม่ไว้ต่อไปศาสนาจะอยู่กับใครศาสนาก็จะถูกละทิ้งถูกทอดทิ้งแต่มาไม่อยากมันเป็นอย่างนั้น
ในช่วงหลายปีมานี้มีข่าวฉาวโฉ่เกี่ยวกับวัดและพระสงฆ์มากมายเนื่องจากกังวลว่าญาติโยมจะไม่เข้าวัดฟังธรรมพระทั้งสองรูปซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วรวมกันไลฟ์สดแสดงธรรมซึ่งผลปรากฏว่าในเวลาเพียงไม่กี่นาทีมีคนเข้าชมนับแสน
I would say that watching their lives is, I would say, um, adding some positive feeling, you know, as at least a little bit of positivity in my day, you know, and that really what we need during, you know, the pandemic.
บุคคลในวงการพระพุทธศาสนาของไทยกลับเห็นว่าการแสดงธรรมที่ใช้คำพูดตลกขบขันไม่สำรวมอย่างยิ่งในขณะที่คณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระทั้งสองรูปไปรับฟังคำแนะนำขอให้ลดความตลกขบขันลงสำหรับการจัด Facebook Live ของพระสงฆ์จนถึงขณะนี้ยังคงเป็นประเด็นขัดแย้งกันในสังคมไทย